สมควรนะครับ ต่อไปก็เชิญทุกท่านได้ตั้งใจฟังธรรมนะครับ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามในการเข้ามาปฏิบัติธรรม หลักสูตรเดินไปในอริยมรรคนะฮะ ทุกท่านคงจะพอเข้าใจ ข้อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเราจะมา ปฏิบัติมาดำเนินก็คือ อยู่ในกรอบของอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อเดินไปก็จะทำให้ถึงความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ ทีนี้ การจะเข้าสู่อริยมรรคมีองค์แปดได้ นะก็ต้องปฏิบัติให้ตรง กับ กิจในอริยสัจเริ่มต้นจาก กำหนดรู้ทุกข์นะเรียกว่าญาตปริญญาในทุกข์รู้จักทุกข์ว่าคืออะไร ทุกข์ก็คือ รูปนามขันธ์ห้าที่มีลักษณะเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่คงที่ นะคำว่าทุกข์ในแบบอริยสัจก็คือ สิ่งที่มันเป็นของว่างจากความเที่ยง คือมันไม่เที่ยงทั้งหมดนั่นเอง ไม่เที่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยงเป็นศูนย์ เรียกว่าว่างว่างคือมันไม่มี ที่ว่าไม่มีเนี่ยไม่ใช่ไม่มี คือมันมี แต่มีแต่ของไม่เที่ยง ของที่เที่ยงไม่มีเลยเรียกว่าเป็นของว่างว่างจากความเที่ยง ว่างจากความสุข คือของที่เป็นสุข แท้ๆมั่นคงถาวรไม่ถูกบีบอัดไม่ถูกบีบคั้น ไม่ถูก ความเกิดดับมา บีบเอาเนี่ย ไม่มี นะ มันเป็นของว่างจากความสุข ก็คือมันทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ถูกบีบ จากความเกิดและความดับนั่นแหละ ในเมื่อมันเป็นของที่ต้องเกิดต้องดับ มันก็ ต้องเป็นทุกข์เพราะมันถูกบีบจาก ความต้องเกิดต้องดับนั่นแหละนะ มันไม่คล่องไม่สะดวกไม่สบายเกิดมาแล้วจะอยู่เป็นอมตะก็ไม่ได้เพราะมันถูกบีบด้วยความดับ ดับแล้วจะไม่เกิดก็ไม่ได้เพราะถูกบีบด้วยความเกิดก็เหมือนพวกเราเนี่ย นะให้มันตายตายไปซะ มันจะได้สบายสักทีนึง มันก็ไม่ตายสักทีนึงมันก็เกิดใหม่ถูกบีบให้เกิดใหม่นะอย่างนี้ พอเกิดแล้วโอ้ย ไหนๆก็เกิดแล้วขออยู่เป็นอมตะก็แล้วกันนะ มันก็ถูกบีบด้วยความตายอีกอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันจะสุขสบายก็ไม่ไหวแล้วเหมือนท่านที่ถามเมื่อคืนเนี่ยตอนนี้ก็กำลังสบายอยู่เดี๋ยวก็ตายแล้วคนเนี้ย ดีไม่ดีจะตายก่อนเขาอีกยังไม่รู้ตัวอีกนะเนี่ย นี่มันเป็นทุกข์มันเป็นของว่างจากความเที่ยงว่างจากความสุข ว่างจากอัตตาตัวตนตัวตนไม่มีแต่มันมีทุกอย่างนั่นแหละ มีอะไรบ้างก็มีอันที่มันมีนั่นแหละอันที่มันเกิดนั่นแหละ มีรูปขันธ์มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์มีสังขารขันธ์มีวิญญาณขันธ์ ก็มีทุกอันนั่นแหละแต่ไม่มีคนสักคน ไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลสักคนไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร แต่มีเส้นผมนะมีหลายเส้นด้วย แต่ไม่มีเจ้าของเส้นผมมีกระดูกหลายท่อนด้วยเหมือนกันมีความคิดแต่ไม่มีเจ้าของความคิดนะมีความสุขมีความทุกข์ แต่ไม่มีเจ้าของไม่มีใคร มีอำนาจเอาความสุขใส่ห่อใส่ธนาคารไว้ได้ นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของใคร มันก็เป็นของมันมันเกิดตามเงื่อนไข เงื่อนไขที่ทำให้เกิดเวทนาก็ผัสสะ เงื่อนไขทำให้เกิดสัญญาก็ผัสสะ เงื่อนไขทำให้เกิดสังขารก็ผัสสะ เงื่อนไขทำให้เกิดวิญญาณก็นามรูปมันเป็นไปตามเงื่อนไขของมัน มันธรรมชาติมันเรียกว่ามันเป็น ของไม่เป็นตัวไม่เป็นตนมันเป็นอย่างนั้นของมัน เนี่ย และว่างจากความสวยความงามทุกนี่มันเป็นของที่ไม่น่าเอาเลย มันเป็นของไม่สวยไม่งาม นะว่างจาก สิ่งที่ ควรจะยึดจะถือนะเพราะมันถือไว้ไม่ได้ที่ไม่ควรยึดถือเพราะมันถือไม่ได้มันไม่มีอะไรอยู่ให้เราถือ เพราะมันเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันดับ เราไปถือก็แสดงว่าเราไปถือของไม่มีไม่มีอะไรให้ถือแต่เราไปถือของไม่มี เหมือนเราไปถือเรื่องเมื่อวานที่เขาด่าเรา แต่เมื่อวานมันไม่มีซะแล้ว ก็คล้ายๆกับเราไปถืออากาศอยู่แล้วเราก็บอกว่าเราถือ ถือหนักเลยอย่างนี้เป็นต้นนะหลายท่านก็ถือหนักเลยหนักอากาศหนักของไม่มีอันนี้ก็เลยกลายเป็นความหลงนะฉะนั้นที่พวกเรายึดถือตัวตนของตนกันก็ ยึดถือของไม่มี เพราะว่าเราไป คิดตามข้อมูลในอดีตซึ่งมันไม่มีอยู่มาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรานะเมื่อวานมันไม่มีนะ มันหมดไปแล้วมันก็มีอยู่แต่มันมีของไม่เที่ยง อันไหนเกิดแล้วดับแล้วอันนั้นไม่มี นะอันไหนจะเกิดแล้วก็จะดับอันนั้นก็ไม่มีสิ่งที่มีก็เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน และสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันก็จับไม่ได้เพราะว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับมันไม่คงถาวรถูกบีบด้วยความเกิดและความดับอยู่แล้ว อันนี้ทุกท่านก็ อย่าลืมกำหนดดูให้ดีๆนะจะได้รู้จักทุกข์เนี่ย นี่ก็คือการเข้าสู่มรรคเนี่ยเริ่มต้นก็คือการกำหนดรู้ทุกข์นี่แหละเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ ก็คืออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ยเราก็ท่องกันอยู่เป็นประจำและตัวนี้แหละมันเกิดก็ชาติปิทุกขาก็ท่องกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่เราไม่เห็นนะ คำสอนมีอยู่ นะฉะนั้นทุกท่านก็ดีแล้วท่องเป็นประจำนะ แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติให้เข้าถึงให้เห็น สัจจะนั้นมีอยู่ทุกข์ก็มี สมุทัยก็มีนะเราก็อยากได้นั่นได้นี่ทุกวันไป อยากได้ความสุขพอทุกข์มาเราก็อยากจะหนีทุกข์อยากจะเป็นอมตะไม่อยากจะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็มีตัณหาอยู่เป็นประจำนั่นแหละ สมุทัยก็มี นิโรธคือนิพพานก็มีนะ เพียงแต่เราไม่เห็น เพราะเป็นของที่ลึกซึ้งนะ ฉะนั้นตัวกลางที่จะทำให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็คือ อริยมรรคนั่นเองนี่แหละ อริยมรรคก็เลยเป็นข้อปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วจะทำให้กำหนดรู้ทุกข์เนี่ยทำข้อที่หนึ่งก่อนนั่นเองนะ อย่างนี้นะเมื่อคืนก็ได้พูดให้ฟังทุกท่านก็อย่าลืม ไปหัดกำหนดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นหนึ่งใน ขันธ์ห้าเสมอ ให้ทำบ่อยๆจนคล่องนะคล่องจนไม่ต้องทำนะเห็นปุ๊บก็อ่ะอันนี้รูปขันธ์เลย เห็นสุนัขวิ่งมาจะมากัดเราก็แหมรูปขันธ์วิ่งมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็อย่าลืมวิ่งขึ้นต้นไม้ล่ะ พอรูปขันธ์มาก็เอาแล้วนะกลายเป็นพวกบ้าปรมัตถ์ก็เลยยอมให้มันกัดเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะ นะถ้ามีขาก็วิ่งไปก่อนถึงแม้จะเป็นรูปปรมัตถ์ก็วิ่ง ขึ้นต้นไม้ไปก่อนนะก็ต้องรู้จักใช้สมมุติต่างๆให้เป็นประโยชน์แต่ความรู้เนี่ยต้องรู้แหละต้องรู้ให้มันชัดนะ อันนี้ก็ อย่าลืมกำหนดดู ญาตปริญญาในอุปทานขันธ์ทั้งห้านะ รู้จักตัวพอกำหนดตัวได้แล้วก็ รู้จักว่ามันเป็นของไม่เที่ยงตีรณะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตน มันว่างจากความเที่ยงของเที่ยงไม่มี ว่างจากความสุข นะ มีแต่ทุกข์นะอย่างนี้ของที่ สุขเนี่ยมีแต่อย่างเดียวนั่นแหละคือนิพพานแต่ตอนนี้เราเริ่มจากกำหนดรู้ทุกข์ก่อน แล้วก็ของที่เป็นตัวเป็นตนเป็นของตนบังคับควบคุมได้ ไม่มีเนี่ยให้เรารู้จักอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าเออจะต้องละฉันทราคะหรือละตัณหาในทุกข์ละความยินดีเพลิดเพลินพอใจในทุกข์เพราะทุกข์ยังไงมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วเมื่อถึงคิวถึงวาระมันก็เกิดมันเกิดตามเงื่อนไข สุขมันก็เกิดอยู่แล้วเพราะมันมีผัสสะทุกข์มันก็เกิดอยู่แล้วเพราะมันมีผัสสะวิญญาณมันก็เกิดอยู่แล้วเพราะมันมีนามรูปนะ ขันธ์รูปขันธ์เนี่ยมันก็อยู่นานๆมันก็แก่อยู่แล้ว มันก็เป็นอย่างนี้จะให้มันเป็นอย่างอื่นนี่มันไม่ได้ สัญญามันก็กำหนดมันก็จำอยู่แล้วทำเครื่องหมายอยู่แล้วจะทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ขันธ์ห้ามันก็ทำงานของมันไปเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เราจึงละขันธ์ห้าไม่ได้ ละทุกข์ไม่ได้ที่จะให้ทุกข์มันหมดไปได้มันมีวิธีเดียวก็คือต้องละเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือละฉันทราคะอันนี้ก็เลยกลายเป็นปหานะปริญญาเราก็จะเชื่อมโยงไปสู่ การละสมุทัยเราก็ไปเรียนต่อไปว่าเอ๊ะละสมุทัยคือตัณหานี่เขาละยังไงบ้าง ก็ต้องละด้วยการข่มไว้ชั่วคราวบ้างด้วยกำลังของสมาธิก็ต้องไปเรียนรู้วิธีทำสมาธิ ละด้วยวิปัสสนาบ้างก็ต้องเจริญปัญญาให้เข้าถึงความเกิดดับให้เก่งๆเนื่องจากว่า ถ้าเป็นตัวกิเลส นะตัวพวกอกุศลนี่พอเรามีสติมีปัญญาดีมันจะดับไว อันนี้นะถ้าเป็นกุศลมันอาจจะยังไม่ดับถ้าเป็นวิบากก็ตัวใครตัวมันก็รับไปจนกว่ากรรมจะหมดนู่นแหละนะแต่ถ้าเป็นอกุศลนี่ถ้าเรามีปัญญาดี มองปุ๊บมันก็ดับไปเพราะปัญญามันเป็นฝั่งดีฝั่งกุศล ฝั่งอกุศลมันก็จะอยู่ไม่ได้ ตัณหานี่ก็เหมือนกันมันเป็นอกุศล พอเรามีปัญญาตัณหามันก็ดับไวเห็นปุ๊บมันก็ดับเลยนะแต่ถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีวิปัสสนาที่เก่งๆนี่ พอมีตัณหาเกิดขึ้นอยากจะพูดอยากจะกินอยากจะนอน เรามีสติแต่ปัญญาไม่มี อยากมันก็ไม่ยอมดับนะทีนี้หลายท่านก็เลย ไปคิดตามภาษาโลกโลกนะ ความอยากดับได้ ด้วยการซื้ออย่างนี้เป็นต้นนะอยากได้ สิ่งของนะเพราะท่านเคยชินมาหลายครั้งแล้วแล้วก็สำเร็จมาตลอดเลย เพราะว่าเวลาอยากได้กระเป๋ากด Shopee อ้าวหายอยากเลย นะอย่างนี้วันหลังมาก็ใช้อาการเดิมอยากได้กระเป๋าใบที่สองก็กดอีกทีหนึ่งอ้าหายเหมือนกันนะอย่างนี้พออยากอีกทีหนึ่งก็กดอีกทีหนึ่งจนตอนนี้นิ้วจะล็อกอยู่แล้วเงินหมดด้วย นะอย่างนี้อันนี้มันไม่หายขาดมันเกิดเกิดดับดับนะอย่างนี้ก็คือ เป็นการแก้ปัญหาแบบเดิมส่วนใน ข้อปฏิบัติเพื่อจะละตัณหานี่มีทั้งต้องหัดทำสมาธิ มีทั้ง ต้องเจริญวิปัสสนาให้เห็นสภาวะที่เป็นปัจจุบันเกิดดับเมื่อ มีตัณหาเราจะได้เห็นตัณหาแล้วก็ตัณหาจะได้ดับอย่างนี้ แล้วก็เจริญมรรคอริยมรรคนะ จึงจะละได้เด็ดขาดเป็นตัณหาเป็นชั้นเป็นชั้นไป ถ้าเป็นโสดาปัตติมรรคก็ละตัณหาประเภทที่เกิดผสมโรงกับทิฏฐิต่างๆได้ แล้วก็เข้าถึงความปลอดโปร่งได้ผลจนถึงนิพพานต่อไปอันนี้ก็ เชื่อมโยงต่อเนื่องกันอย่างนี้นะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นทุกท่านก็อย่าลืม กำหนด รูปนามขันธ์ห้าให้เก่งๆแล้วก็เห็นมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเกิดเป็นของดับนะ ตัวที่เกิดและดับอยู่ตลอดไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็คือวิญญาณนั่นแหละจิตเนี่ยมันเกิดดับไวจริงๆอันอื่นมันก็ดับไวเหมือนกันแต่จิตเนี่ยโอ้โหนะมันเกิดดับไว นะถ้าท่านได้สังเกตดู มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะอันนี้สิ่งต่างๆมันมีขึ้นก็มีขึ้นตามวิญญาณถ้าไม่มีวิญญาณก็ไม่มีอะไร นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามวิญญาณที่รับรู้เหมือนวันนี้มันมีขึ้นมาเป็นวันใหม่ ก็เพราะมีวิญญาณทางตามามองเห็นวิญญาณทางหูมาได้ยิน แล้วก็วิญญาณทางใจมารับรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับแล้วก็ตายไปเลยไม่มีวิญญาณตื่นขึ้นมามันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้น ถ้า สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปก็แสดงว่าวิญญาณมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเป็นวิญญาณอันใหม่ เหมือนท่านได้ยินเสียงผมพูดนี่ถ้าเป็นเสียงหนึ่งก็วิญญาณหนึ่ง ได้ยินถ้าเป็นอีกเสียงหนึ่งก็เป็นอีกวิญญาณหนึ่งได้ยิน เห็นรูปหนึ่ง ท่านมองมาที่ผมนี่เห็นผมนี่ก็เป็นวิญญาณหนึ่งเป็นจักขุวิญญาณถ้ามองไปข้างๆเนี่ยผมก็จะดับไปกลายเป็นอีกวิญญาณหนึ่งนะ ฉะนั้นเวลาเรา ค่อยๆสังเกตนะเราก็จะรู้นะ เดี๋ยวสักหน่อย จะพาไปเดินทะลุดง ไม่ใช่เดินทุดงทะลุดงทะลุป่าไปเรื่อยเดินทะลุนะก็เดินจาริกไป ท่านก็ลองสังเกตดูนะเอาจิตมาไว้กับกายให้มั่นคง นะเดินนานหน่อยมันก็จะได้เมื่อยเมื่อยมันก็จะได้ไม่สนใจชาวบ้านเขาสนใจแต่ตัวเองว่าจะรอดจะตายไหม ส่วนอาจารย์เราก็ด่าอาจารย์อาจารย์พามาทำไมวะเนี่ยจริงๆอาจารย์ก็จะตายเหมือนกันนะ ตัวใครตัวมันนะดูตัวเอง นะเอาจิตมาไว้กับเท้าตึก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 ไปแล้วก็สังเกต สิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงเสมอเวลาเราจาริกนี่มันจะดีในแง่ที่มันเปลี่ยนหลายอารมณ์แล้วเราเปรียบเทียบดูได้ ตอนนี้เห็นต้นไม้ต้นนี้ พอเดินไปอีกหน่อยนึงต้นไม้ต้นนี้หายไปกลายเป็นอีกต้นหนึ่ง แสดงว่าต้นนั้นดับไปแล้วตามวิญญาณ สิ่งต่างๆที่เรารับรู้มันมีขึ้นมามันมีขึ้นมาผ่านวิญญาณ ถ้าวิญญาณไม่รู้มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะอย่างนี้ทำนองนี้ เหมือนกับเราเดินเมื่อเช้าเนี่ยไปเจอที่นั่นที่นี่ นะ มีวิญญาณไปเห็นมันก็เกิดขึ้นและพอวิญญาณเราไปมีดวงใหม่ตอนนี้มาเห็นผมตรงนี้พวกนั้นก็หมดไปแล้วดับไปแล้ว ถ้าเรานึกไม่ออกให้นึกถึงว่าถ้าเรามองเห็นได้ยินเสร็จเราตายไปเลยมันก็ไม่มีอะไร แค่นั้นแหละ ตอนนี้เราก็แค่จำไว้ว่ามันมีแต่จริงๆมันไม่มี นะมันของที่เกิดแล้วมันดับไปแล้วและมันจะไม่มี อย่างนี้ทำนองนี้นะ ถ้าไปเห็น ที่ดูเหมือนอันเก่า แล้วเห็นครั้งใหม่มันก็คืออันใหม่นั่นแหละเป็นตาดวงใหม่เป็นจักขุวิญญาณอันใหม่ที่ไปเห็น แต่ว่าเราจำเรื่องเอาไว้นะ ฉะนั้นท่านไหนที่ รู้ไม่เท่าทันการทำงานของสัญญานี่จึงหลงนึกว่าเป็นอันเก่าอยู่ตลอดเลยอย่างเช่นเห็นผมเนี่ยอาจารย์สุภีร์คนเก่าไหม ไม่เก่านะเนี่ยแก่กว่าเดิมเยอะแล้วนะเนี่ย ย้อนกลับไม่ได้แล้วนะวันเวลาเนี่ยนะ ถ้าเรานึกไม่ออกให้นึกถึงตอนเด็กก็ได้เอารูปเด็กมาดู ความเป็นเด็กนี่หมดไปแล้วนะจะเอาความเป็นเด็กมายัดคืนไม่ได้ ฉะนั้นท่านไหนอายุเยอะแล้ว อย่าไปหาทำเป็นเด็กๆนะมันน่าเกลียดนะ ก็ตัวเองเลยเด็กมาแล้วเด็กไม่มีแล้วตอนนี้แก่แล้วก็ทำตัวเป็นคนแก่เข้าวัดเข้าวาไปเดินจงกรมนั่งสมาธิไปอย่างนี้ ก็เหมือนการเดินจาริกเนี่ยถ้าท่านสังเกตท่านจะเห็นพวกนี้เยอะเพราะอารมณ์มันเปลี่ยนอารมณ์มันหลากหลายเดี๋ยวก็ อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ โอ้ ตอนนี้ร้อนมากๆอ้าวเดินไปสักหน่อยหนึ่งก็เย็นแล้วนะ ต้นไม้นี้ไม่ชอบอีกต้นหนึ่งโอ้เจอดอกไม้หนึ่งดอกอ้าวชอบอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะรู้จักว่าอ๋ออันนี้มันไม่เที่ยงตอนนี้เห็นอันนี้พอไปเห็นอีกอันหนึ่งให้เราสังเกตว่า ถ้าอารมณ์มันเปลี่ยนแสดงว่าวิญญาณมันเปลี่ยน จริงๆมันก็เหมือนกับเรานั่งดูลมหายใจนั่นแหละลมหายใจเข้าก็จิตอีกอันหนึ่งลมหายใจออกก็จิตอีกอันหนึ่งนะเราดูก้นสัมผัสพื้นก็จิตอีกอันหนึ่งเราดูมือกำก็จิตอีกอันหนึ่งแต่อันนี้มันไม่ชัดเนื่องจากว่าอารมณ์มันใกล้เคียงกัน แต่พอเวลาเราเดินจาริกไปเนี่ย ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวดีเนี่ยเราสังเกตสังเกตง่ายนะจากระยะทางหนึ่งไประยะทางหนึ่งจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นหนึ่ง มันเป็นของที่ไม่เที่ยง ถ้าเห็นต้นใหม่แสดงว่าต้นเก่าไม่มีอยู่แล้วเนี่ยค่อยๆสังเกตดู อย่างนี้นะครับความคิดต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆก็ ห่วงว่าจะไม่มีน้ำกินจะไม่มีร่มกลางท่านก็เตรียมน้ำไปก็คิดแบบนี้ถือร่มไปพอสักพักหนึ่งน้ำที่ถือไปก็จะเป็นภาระ หาเอ้ยไม่น่าถือมาเลยนะมันก็จะคิดของมันไปเรื่อยนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนอย่างหนึ่งถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนอย่างหนึ่งท่านก็แค่กำหนดว่าอ๋อมันไม่เที่ยงมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนตลอดสังเกตดู ถ้ายังไม่เห็นไม่เป็นไรนะนี้พูดให้ฟังเฉยๆถ้าท่านใช้การสังเกตเนี่ย การไปกระทบกับเรื่องใหม่ๆเนี่ยจะทำให้เรา กำหนดหรือมองเห็นความแปรปรวนได้ไวถ้าเรารู้จักเปรียบเทียบฉะนั้นให้จำอันเก่าไว้ นะจำปัจจุบันไว้ว่าเออตอนนี้กายมันเป็นอย่างนี้ใจมันเป็นอย่างนี้ความรู้สึกเป็นอย่างนี้เห็นอันนี้คิดอันนี้ พอไปอีกหนึ่งตรงมันเป็นอีกอันหนึ่งแสดงว่ามันเป็นคนละอันกัน จริงๆมันเป็นคนละขันธ์กันอยู่แล้วขันธ์ตอนที่นั่งอยู่ตรงนี้กับตอนลุกขึ้นยืนมันก็คนละอันนั่นแหละ คนละอันอยู่แล้ว รูปตอนที่เรานั่งกินข้าวเมื่อเช้ามันก็หมดไปแล้วตอนนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง คนละอันกันความรู้สึกตอนนั้นก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งไปแล้วนะเป็นส่วนเป็นส่วนไป จริงๆถ้าเรารู้จักวิธีแบบนี้เราก็ปฏิบัติได้ทุกที่อยู่แล้ว ตอนเราเดินจงกรมแล้วหยุดยืน รูปที่เดินรูปที่ ยืนรูปที่เดินมันก็ไม่ถึงรูปที่ยืนแล้วมันดับไปตอนที่เดินนั่นแหละ รูปที่ยืนก็เป็นอันใหม่ความรู้สึกตอน เดินก็เป็นอีกอันหนึ่ง ความรู้สึกตอนยืนก็เป็นอีกอันหนึ่งการมองเห็นได้ยินก็คนละอันคนละอันกันคนละขันธ์คนละขันธ์กันมันเป็นอย่างนี้ ขันธ์ที่เที่ยงนี่มันไม่มีอันนี้เขาเรียกว่ามันว่างจากความเที่ยง มันไม่เหลือเลยนะอย่างนี้ท่านลองไปหาดูตัวเดินตัวที่เราเดินไปเมื่อเช้าเนี่ยลองไปหาดูเดินตามรอยมันเลย หาตัวมันเจอไหมเนี่ย ไม่เจอเลยเมื่อเช้าอุตส่าห์เดินไปเป็นแถวยาวเลยตอนนี้หาไม่เจอเลยนะ ไม่รู้มันไปไหน มันก็ไปตามทางของมันนั่นแหละมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นของเกิดและดับไปเกิดและดับไปอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือลักษณะที่มันเป็นตัวทุกข์ก็คือมันเหมือนมี แต่มันไม่มีแต่มันก็มีมันมีของไม่เที่ยงถ้านึกไม่ออกก็เลยให้นึกถึงชาติที่แล้วมีแบบนี้ทุกอย่างเลย และพอมาชาตินี้ไม่เหลืออะไร นะก็เมื่อวานนี้ วันก่อนๆเดือนก่อนๆปีก่อนๆก็เหมือนชาติที่แล้วนั่นแหละ แบบเดียวกันและเมื่อเช้านี่ก็เหมือนชาติที่แล้ว มันหายไปเลยนะเพียงแต่ว่าพวกเรานั้นมีสัญญา กำหนดไว้จำไว้เพราะหน้าที่ของสัญญาเขามีหน้าที่จำได้เขาเลยเอาข้อมูลมาคิดต่อพอข้อมูลมาคิดต่อเราก็เชื่อข้อมูล พอเชื่อข้อมูลก็เลยเป็นตัวตนเป็นของตนเป็นเราเป็นของเราไปนะมีสามีของเรามีบ้านของเราอะไรต่อมีอะไร จริงๆมันไม่มีมันเกิดแล้วดับแล้วถ้าเรานึกไม่ออกให้นึกถึงว่าถ้าเรานอนหลับไปแล้วไม่ได้ตื่นหายไปเลยมันก็จะไม่มี พอที่เราตื่นมาก็เลยดูเหมือนมีจริงๆไม่ใช่ นะคือกรรมเรายังไม่หมดเฉยๆพอเข้าใจไหมครับ ให้เรารู้จักอย่างนี้ค่อยๆสังเกตไป ค่อยๆกำหนดนะกำหนดถ้ากำหนดได้ไม่มากอย่างน้อยได้กายกับจิตไว้ก่อนนะ นะแล้วก็กดกำหนดตัวที่เพิ่มแทรกเข้ามาความคิดเกิดขึ้นความขี้เกียจความเบื่อความรำคาญเกิดขึ้น นะถ้าต้องการเห็นความดับไวๆก็ดูจิตดูวิญญาณถ้าใครดูเป็นนะใช้วิธีการสังเกตเอาก็ได้สังเกตจากอารมณ์ ถ้าอารมณ์เปลี่ยน เวลาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนจิตก็จะเปลี่ยนนะเช่นเราเดินซ้ายก็จิตอันหนึ่งขวาก็จิตอีกอันหนึ่งมันคนละตัวกันรู้ มือขวาก็อันหนึ่งแล้ว มือซ้ายก็อีกอันหนึ่งตัวรู้คือวิญญาณหรือจิตพอเข้าใจไหม นะเห็นอันหนึ่ง ก็จิตหนึ่ง เห็นอีกอันหนึ่งก็จิตอีกอันหนึ่งท่านมองมาที่ผมเนี่ย อันนี้ก็จิตอันหนึ่งนะอย่างนี้ก็ผมก็เกิดขึ้นตามวิญญาณ ท่านท่านมองไปที่อื่นผมก็จะหายไป นะหายไปจริงๆและหันมามองใหม่ก็เป็นอีกอันใหม่ทุกคนก็เลยใหม่เสมอ ใหม่กว่าเดิมตลอดอย่างผมนี่ใหม่กว่าเดิมตลอดเลยเพราะว่า ไม่ใช่ดูดีขึ้นนะคือมันแก่ลงใกล้ตายลงแล้วนะมันเป็นอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็อย่าลืมพากัน สังเกตดูเดี๋ยวจะพาไปเดิน จาริกนะเป็นการปฏิบัติธรรมอีกแบบหนึ่งนะจะได้ผ่อนคลายเพราะบางท่านนี้ก็พอให้เดินจงกรมกลับไปกลับมาวนไปวนมาอาจจะเครียดได้นะแต่บางท่านบอกว่าแบบนั้นสบายกว่า นะไปเดินจาริกเครียดอันนี้ก็แล้วแต่ไม่แน่ไม่นอน ฉะนั้นก็ให้เรากำหนดรู้นะครับจะ คิดมากจะคิดน้อยจะสบายหรือไม่สบายหรือจะอึดอัดก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ให้กำหนดถ้าอึดอัดขึ้นมาก็กำหนดอึดอัดคือเวทนาอึดอัดไม่ใช่เรา เห็นคือวิญญาณเห็นได้ยินคือวิญญาณได้ยิน คิดคือความคิดเกิดนะแค่นั้นแหละกำหนดแล้วก็สังเกตเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ ไม่เที่ยงหายไปนะให้สะสมข้อมูลเหล่านี้ไว้ในใจ ตลอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นว่าโอ้ทุกอันมันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ มันไม่มีอันไหนเที่ยงเลยอันนั้นแหละเรียกว่ารู้จักสัจธรรมคือทุกข์นั่นเองมันว่าง จากความเที่ยงนั่นแหละมันไม่มีของเที่ยงเลยนะอย่างนี้ เอาอะไรเป็นที่พึ่งไม่ได้เลยฉะนั้นเราต้องพึ่งพระรัตนตรัยต้องไป ปฏิบัติเพื่อเห็นอริยสัจทำให้แจ้งนิพพานโน่นจึงจะไปรอดอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ เอาละบรรยายในเช้าวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ
ทุกท่านเตรียมตัวกราบพระค่ะ